Chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chillin' with my homie. Chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, chicken and macaroni.
ฉันจะทำให้แกรู้สึกถึงความแตกต่างของพลังเองเอาไป เคลื่อนเคลื่อนที่เร็วมาก ไม่มีประโยชน์หรอก ไม่ว่าจะเป็นพลังหรือความเร็วของมันเองก็ไม่เหมือนกับคนทั่วไปเลยสักนิด ดูเหมือนว่าจะต้องลุยสักตั้งแล้วละ ระบบอัปเกรด การแลกเปลี่ยน อัปเกรดความชำนาญในการต่อสู้พื้นฐาน ความชำนาญในการต่อสู้ระดับกลาง แลกเปลี่ยน ดาบสายฟ้าเก้าอัศนี แลกเปลี่ยน ความแข็งแกร่งพื้นฐาน แลกเปลี่ยน การเสริมความว่องไวพื้นฐาน ความชำนาญในการต่อสู้ระดับกลาง ดาบสายฟ้าเก้าอัศนี ความแข็งแกร่งพื้นฐาน การเสริมความว่องไวพื้นฐาน นี่นี่มันเป็นเงินทุนที่ฉันก่อตั้งบริษัทเชียวนะ หมดกัน ตืดๆ การแจ้งเตือน แลกเปลี่ยนสำเร็จ แต้มคงเหลือ ห้าสิบ แลกเปลี่ยนไปตั้งเยอะขนาดนี้เชียวเหรอภายในครั้งเดียว รู้สึกได้ถึงพลังที่เพิ่มขึ้นเลยละ อ่อนหัดซะจริง ฉันจะจัดการแกตอนนี้แหละ เป็นไปได้ยังไงกัน
ต่อไป
ก็ตาฉันเอาคืนบ้าง นี่เหรอพลังที่แท้จริงของแกนะ ไปให้พ้น นี่นี่ตัวอะไรเนี่ย ในฐานะที่แกนั้นเป็นมนุษย์แกน่ะแข็งแกร่งมากก็จริง แต่ไม่ใช่คู่มือต่อสู้ของผู้ปลุกพลังอยู่ดี ผู้ปลุกพลังนั้นเหรอ มันคืออะไร มีเพียงคนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะดึงพลังจากคริสตัลที่วิวัฒนาการมาเพื่อวิวัฒนาการให้กับตัวเองเพื่อข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ได้ นั่นน่ะแหละคือผู้ที่ปลุกพลัง ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย บนโลกนี้มีคนที่มีพลังเหนือมนุษย์ด้วยอย่างนั้นเหรอ เจ้าหนู แกน่ะยังอ่อนหัดเกินไป สิ่งที่แกฟาดใส่ฉันเมื่อกี้ ฉันจะเอาคืนแกเป็นสองเท่า ขืนต่อสู้กันที่นี่ ทั้งสองคนนี้จะต้องโดนลูกหลงแน่ๆ ฉันจะต้องล่อมันไปที่อื่น มาทางนี้เร็วเจ้าหมา ฮ่า เดี๋ยวฉันจะไปเอากระดูกมาให้มาเร็วมาเร็ว เฮ้ย ฉันน่ะเป็นหมาป่านะเว้ย ไม่ใช่หมาสักหน่อย มานี่เร็ว จะหนีไปไหน ฉันจะถลกหนังแกเดี๋ยวนี้ เยี่ยมมาก เหยื่อติดเบ็ดแล้ว เอย่าคิดว่าจะซ่อนตัวเลย ฉันน่ะจะหาแกเจออยู่ดี ยังไงแกเองก็หนีไม่พ้นเงื้อมมือของฉันหรอก เสร็จละ หาเจอแล้ว <laughs> คิดจะลอบทำร้ายฉันงั้นเหรอ ฮ่าไม่รู้หรือไงว่าจมูกของฉันน่ะมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ตั้งสิบเท่ามากกว่ามนุษย์ทั่วไปเลยนะ ฉันน่ะจะควักสมองของแกออกมาเลย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง งั้นฉันเองก็รู้วิธีชนะนายแล้วละ ฮะ ว่าไงนะ อุ๊ ฮะ นี่แกจะทำอะไรนะ ฮ่า เอ้ย นี่ นี่มันกลิ่นอะไรเนี่ย เหม็นโคตรเลยว่ะ ฮ่าฮ่า เกี๊ยวสอดไส้กุนชายยังไงล่ะ แถมยังมีกระเทียมอีกครึ่งหัวด้วยนะ คนส่วนใหญ่นะทนกับกลิ่นพวกนี้ไม่ได้หรอก นับประสาอะไรกับจมูกสุนัขวะ เฮ้ย โถ่เอ้ย ไอ้คนเจ้าเล่ห์ ฮ่า ไอ้หมาหน้าโง่เอ้ย มันคือเทคนิคต่างหากล่ะ ฮ่า ยินดีด้วยนะ ที่แกนั้นจะได้เป็นคนแรกที่จะโดน skill ของฉันแล้วละ เฮือ ดาบสายฟ้าเก้าอัศนี ในที่สุดฉันเองก็จัดการแกได้สักที แม้ว่าอาจจะต้องเสี่ยงดวงบ้าง เสี่ยงดวงบ้าง แต่ว่าความโชคดีนะเองก็เป็นส่วนหนึ่งของความแข็งแกร่งนะ นะ นะ นั่นมันคริสตัลอะไรนะ สีมันมีสีแปลกตามาก แจ้งเตือนระบบ ท่านนั้นได้ดูดกลืนคริสตัลพิเศษ เลเวลระบบของท่านได้เพิ่มขึ้น ได้รับทักษะ Lord of Zombie Lord of Zombie สามารถคืนชีพและควบคุมหรือดัดแปลงซอมบี้ที่สูญเสียคริสตัลจากศพไปได้ ฮะ ทักษะนี้สุดยอดไปเลย ถ้าฉันจัดการกับพวกซอมบี้ได้แล้วก็ฉันเองก็สามารถเอามันมาทำเป็นลูกน้องได้สิ ฮ่า สุดยอด แจ้งเตือนของระบบ ภารกิจเปิดใช้งาน สร้างศูนย์หลบภัย เป้าหมายภารกิจ สร้างศูนย์หลบภัยที่สามารถจุจำนวนคนไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย คน ภายในเวลา หนึ่ง เดือน รางวัลภารกิจ สามพัน แต้ม บทลงโทษ หากภารกิจล้มเหลว ผู้ใช้งานอาจจะเสียชีวิตได้ หรือจะเสียชีวิตเลยนั่นแหละ ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ หากฉันทำไม่สำเร็จ ฉันเองก็ต้องตายอย่างนั้นเหรอ บทลงโทษอะไรกันเนี่ย มันโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า แจ้งเตือนของระบบ ทุกการกระทำการตัดสินใจขึ้นอยู่กับระบบ กรุณาทำตามที่สั่งอย่างเคร่งครัด ช่างเถอะ ยังไงมันเองก็อาจจะไม่เลวร้ายอย่างที่ฉันคิดก็ได้ ตอนนี้เราเองก็พายายนั่นสองคนกลับไปที่ค่ายก่อนก็แล้วกัน แล้วค่อยวางแผนระยะยาวดีกว่า ครึ่งวันผ่านไป ฮ่า ฉันชื่อทีน่า พี่เสี่ยวนัว เคยช่วยชีวิตฉันเมื่อสามปีก่อน ตอนนี้ฉันเป็นฮันเตอร์อิสระ ฮันเตอร์อิสระตั้งแต่อายุแค่นี้งั้นเหรอ อ่า นายน่ะอย่าดูถูกทีน่าเลยนะ เธอน่ะเป็นผู้ปลุกพลังเชียวนะ อะ อะไรคือผู้ปลุกพลังงั้นเหรอ อ่า มนุษย์บางคนที่มีร่างกายพิเศษที่ดูดกลืนพลังจากคริสตัลเจ็ดสีที่เรียกว่าคริสตัลพิเศษในสมองของมนุษย์ ซึ่งจะทำให้ดึงพลังจากคริสตัลเพื่อวิวัฒนาการตัวเองก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ได้ จึงเรียกว่าผู้ปลุกพลังยังไงล่ะ ความสามารถของฉันคือการเปลี่ยนวัตถุให้กลายเป็นระเบิด อย่างเช่นแบบนี้ ตูม
I'll be popping off and
โอ้ สุดยอดไปเลย แสดงว่าผู้ปลุกพลังเองก็ไร้เทียมทานสินะ ไม่ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย ผู้ปลุกพลังนะเองก็มีความเก่งเก้าระดับเช่นกัน เช่นเดียวกับซอมบี้นั่นแหละ ตอนนี้นะทีทีน่านะอยู่ระดับสาม ส่วนหมาป่านะที่นายนั้นจัดการไปนะน่าจะมีพลังระดับสี่เลยละ ฮ่า ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าพี่ชายจะสามารถเอาชนะปีศาจหมาป่านั้นได้ด้วยตัวคนเดียว จากนี้ต่อไปทีน่าจะขอติดตามพี่ชายไปด้วยนะ ฮ่า ได้เลย ยังไงฉันเองก็เอ่อไม่ได้ขาดแคลนเสบียงอยู่แล้ว แม้ว่าพลังของเธอนั้นจะยังไม่ได้สำคัญในตอนนี้ แต่ในอนาคตเราเองก็ต้องอาจจะไประเบิดภูเขาหรือเผากระท่อมก็ได้ ตอนนี้ก็ใช้เพียงแค่จุดไฟหรือทอดปลาไปก่อนก็แค่นั้นนั่นแหละ